สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีข่าวอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งไทยโพสต์เนี่ยหยิบเอามาเล่นเป็นเรื่องราวของ นักวิชาการคนหนึ่งที่ออกมาฟันธงบอกว่าสามนิ้วเนี่ยหมดความชอบธรรมโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับ เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่านายศุภนัฐ อภิญญาณหรือที่เรียกกันว่าดอกเตอร์นิว ซึ่งเป็นนักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย เอ็ม เอ เอส ที Center คณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ศุภณัฐได้โพสต์ข้อความบน Facebook ซึ่งใช้ชื่อว่าศุภนัฐ อภิญญาณเป็นภาษาอังกฤษ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ เนื้อหาบอกว่าการชูสามนิ้วหมดความชอบธรรมโดยสิ้นเชิงแล้ว อันนี้เป็นหัวข้อที่โพสต์เอาไว้นะครับ เนื้อหาใจความบอกว่า ในฐานะคนรุ่นใหม่ ผมรับรู้และก็เข้าใจ ว่าทำไมคนรุ่นใหม่จำนวนไม่น้อยเนี่ยถึงได้ชูสามนิ้วกัน ทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความไม่เป็นธรรมในด้านต่างๆของสังคม แต่ว่าการชูสามนิ้วเนี่ย มันไม่ใช่ทางออกนะครับแต่กลับจะไปรับใช้คนส่วนน้อยอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังฉกฉวยโอกาสจากความไม่เป็นธรรมที่ว่านี้เนี่ย แล้วนำมาเคลื่อนไหวในแนวทางที่ผิด สุดท้ายประชาธิปไตยกับรัฐสวัสดิการของสามนิ้วมันก็เป็นเพียงแค่อุดมการณ์ปลอมเปลือกหมดความชอบธรรมโดยสิ้นเชิงอย่างถึงที่สุดแล้วนะครับ พิสูจน์ได้อย่างชัดเจนครับเพราะว่าสามนิ้วเองเนี่ยก็นิ่งเฉยต่อผลประโยชน์ของประชาชนไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวทวงกิจการดาวเทียมเลยแม้แต่น้อยนะครับ การชูสามนิ้ว จึงเป็นแค่กะลาไซเบอร์อีกใบหนึ่งแค่นั้นเอง เป็นกะลาที่ถูกใช้ในการปิดหูปิดตาประชาชนด้วยความแตกแยกและเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองเท่านั้นแหละครับ ในขณะที่ราชประชาสมาสัย จะเป็นทางออกเดียวของประเทศชาติและปวงชนชาวไทยซึ่งจะนำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยที่ถูกต้องและเป็นธรรม ดังนั้นเนี่ยนะครับ ศุภณัฐก็เลยสรุปว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเนี่ย จึงเป็นกำลังสำคัญของปวงชนในการที่จะทำให้อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยได้สำเร็จอย่างแท้จริง